สวัสดีครับ ก็ขอบคุณที่ติดตาม Facebook Streamline Sound นะครับ ก็ครูพี่เฟิร์สวันนี้เป็นการไลฟ์ครั้งแรกครับผม เนื่องด้วยมีงานพากย์เสียงนะครับสองงาน ที่เพิ่งได้รับงานมา ก็ตอนนี้กำลังจะเปิดโปรแกรมนะครับ เราใช้ Soundex ของ Samson นะครับผม งานแรกนะครับจะเป็นงานเอาเป็นงานหนึ่งสั้น งานหนึ่งสคริปต์ยาว เอาเป็นงานสคริปต์สั้นก่อนแล้วกันครับสองหน้านะครับ ก็ขอบคุณคุณปาล์มด้วยนะครับ คุณปาล์มที่เป็นลูกค้าประจำนะครับ ก็จ้างติดต่อให้เราลงเสียงมาแล้วโหหลายครั้งแล้วครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ โอ้หรืออาจจะเกิน1ปีแล้ว อันนี้จะเป็นงานสคริปต์ยาว2หน้านะครับ เกี่ยวกับการจัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรายสาขา แต่มันไม่มี headline หัวเรื่องว่าชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ ที่เขา brief ให้ทางครูพี่เฟิร์สพากย์ก็คืออยากได้น้ำเสียงเป็นทางการนิดหน่อยนะครับอ๋อสวัสดีครับคุณติวเตอร์นะครับ พาทิตหริจันทนวงศ์นะครับ สวัสดีด้วยครับอาริคาโตโกไซมัสก็วันนี้ถือว่าเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเพจนี้นะครับ ก็สาเหตุที่ไลฟ์ในครั้งนี้เนื่องจากว่าเราก็มีงานพากย์มาเป็นระยะระยะ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นว่าขั้นตอนการเราอัดเสียงเนี่ยเป็นยังไง วันนี้เราก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆที่ติดตามเพจและนักเรียนที่สมัครเรียนแล้วนะครับ หรือว่ากำลังสนใจอยากจะสมัครเรียนอยู่ก็เข้ามาดูเข้ามาฟังได้นะครับ เดี๋ยวขอเซตโปรแกรมอัดนิดนึงนะครับ เราใช้โปรแกรมนี้นะครับ โปรแกรมชื่อ Samson Soundex ครับ วันนี้นะครับจะเป็นครั้งแรกเลยที่จะได้เห็นการทำงานเวลาอัดเสียงสดๆนะครับ แล้วก็ไมค์เนี่ยใช้ตัวนี้ครับ C01U Pro นะครับ Samson ก็อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะเมื่อไม่การเสียเวลาเรามาลองอัดกันดูดีกว่านะครับ No test 1 2 3 4 ถ้าตอนอัดไปนะครับถ้าจะมีเป็นเรื่องปกติที่นักพากย์เนี่ยเขาจะมีอ่านผิดบ้างนะครับแต่ว่าเราก็จะไป edit เสียงตัดต่อในขั้นตอนของการอัดเสร็จแล้วก็ไปตัดต่ออีกทีหนึ่งในภายหลังนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะอัดสัก2เทคไว้นะครับ ปกติเราจะส่งให้ทางลูกค้าเลือกเผื่อเขาเลือกใช้งานได้นะครับจำนวนทั้งหมด2เทค โอเค ลองดูนะครับ กล้องเห็นชัดใช่ไหมครับสัญญาณดีนะคนที่รับชมอยู่ติวเตอร์มันกระตุกไหม สัญญาณภาพชัดเจนนะครับเน็ตน่าจะโอเคอยู่ โอเค เทค 1การจัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีรายสาขาเพื่อรองรับยุทธศาสตร์การเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมใหม่ในอนาคต จากเป้าหมายเพื่อขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความมั่นคงและยั่งยืนโดยให้ความสำคัญกับการสร้างความเข้มแข็งด้านงานวิจัย พัฒนานวัตกรรมในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพในการแข่งขันและทัดเทียมนานาชาติ ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับงานวิจัย ด้วยการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการวิจัย นวัตกรรมที่มีคุณภาพ และการสร้างระบบนิเวศหรือ Ecosystem ที่ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมและการพัฒนาเทคโนโลยีในประเทศ โอเคจบหนึ่งย่อหน้านะครับ อันนี้เขาจะเอาเสียงเราไปทำเป็นอินโฟกราฟิกเป็นภาพแอนิเมชันนะครับเขาจะให้เราอัดเสียงไปก่อนแล้วก็ส่งให้ทางคุณปาล์มที่เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้เอาไปทำเป็นแอนิเมชันครับ ย่อหน้าที่2นะครับ สู่การดำเนินงานภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสว ร่วมกับเครือข่ายนักวิจัยและผู้เชี่ยวชาญจากกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆผ่านการประสานงานของ Technology Innovation Management and Entrepreneurship ขออีกทีครับ ผ่านการประสานงานของ Technology Innovation Management and Entrepreneurship Labs หรือที่เรียกว่า Time Labs จากมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกันวิเคราะห์ พัฒนาจัดทำแผนที่นำทาง โดยเน้นให้เชื่อมโยงแผนการวิจัย และพัฒนาเข้ากับการวิเคราะห์แนวโน้มอุตสาหกรรมในอนาคต ซึ่งจะส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถ และการกำหนดตำแหน่งการแข่งขันของผลิตภัณฑ์ในแต่ละส่วนของตลาด หรือ Market รวมไปถึงลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ต้องพัฒนาหรือ Product Feature และเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับ และเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับรองรับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือ Product Technology แผนในการวิจัย และพัฒนาของเทคโนโลยีกระบวนการผลิตหรือการให้บริการ หรือ Process Technology รวมทั้งการออกแบบหรือความสามารถทางวิศวกรรมต่างๆที่จำเป็น โดยในปี 2563 โครงการได้เริ่มต้นจาก 5 อุตสาหกรรม โดยในปี 2563 โครงการได้เริ่มต้นจาก 5 อุตสาหกรรมที่เป็นเป้าหมายสำคัญ และเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตได้แก่ หมดหนึ่งหน้าแล้วครับ ตอนนี้เหลือหน้าที่ 2 อีกนิดนึงนะครับ นี่สคริปต์ครับ เป็นฟอนต์ขนาด Cordia New 18 นะครับ ปกติฟอนต์ที่จะมองเห็นได้ชัดและถนัดตาสบายตาในการอ่านที่สุดคือฟอนต์เกิน 16 ขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นฟอนต์ที่ตัวใหญ่หน่อยครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวขอเท้าความจากอันหน้าเก่ามาต่อก่อนเสียงมันจะได้ต่อเนื่องกันนะครับ ก็และเป็นนกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคตได้แก่ 1. อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ 2. อุตสาหกรรมแปรรูปอาหาร 3. อุตสาหกรรมท่องเที่ยว 4. อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงและเคมีชีวภาพ 5. อุตสาหกรรมดิจิทัล โดยการศึกษาและจัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าว โดยการศึกษาและจัดทำแผนที่นำทางการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีดังกล่าว จะก่อให้เกิดการพัฒนาและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ภายใต้ทิศทางที่มีแนวทางในการดำเนินการอย่างชัดเจน ด้วยการมีส่วนร่วมของนักวิจัย ผู้ผลิต ผู้ประกอบการ หน่วยงานภาครัฐ มหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัย เชื่อมโยงทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าด้วยกัน ยกระดับขีดความสามารถ ยกระดับขีดความสามารถทางการวิจัย และพัฒนาเทคโนโลยี สามารถทบทวนและระบุสถานะของแผนที่นำทางได้เป็นระยะ เกิดประสิทธิผลที่ถูกต้องแม่นยำตามสภาวะที่เปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงเวลา ส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ที่เป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดในการรองรับ เพื่อบรรลุเป้าหมายสูงสุดในการรองรับยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศไทยในอนาคต จบ แล้วครับ สวัสดีค่ะคุณพี่เฟิร์ส สวัสดีครับ คุณปัน KW นะครับ โอเค ก็ เดี๋ยวกด stop ก่อน เวลาทั้งหมดที่ใช้ไปประมาณ 6 นาที นะครับผม มันก็จะอันนี้ให้ดูโปรแกรมด้วยนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็น freeware นะครับ โปรแกรมที่มาพร้อมกับเป็นซอฟต์แวร์ของไมโครโฟนตัว Samson นี้นะครับ มันชื่อโปรแกรม Samson Soundex นะครับ น้องทองสวัสดีครับ ขออนุญาตดูย้อนหลังครับเน็ตช้า อ๋อได้เลยครับ ยินดีครับ เดี๋ยวพอไลฟ์เสร็จแล้วเราก็จะมีวิดีโอบันทึกไว้ในเพจนะครับ ก็ดูย้อนหลังได้ อันนี้เป็นการไลฟ์ให้มาดูการทำงานนะครับ พอดีครูพี่เฟิร์สมีงานเข้ามาแล้วก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็จะได้เห็นว่าการทำงานพากย์เสียงเป็นอย่างไร ก็นี่เลยถือโอกาสเป็นการไลฟ์ลงในเพจเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ก็เสร็จหนึ่งงานแล้วเหลืออีกงานหนึ่งนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็เข้ามาชมได้นะครับ อันนี้ขอเซฟชื่อไฟล์ว่า โอเค A take 1แล้วกัน ปกติเวลาจะอัดส่งงานนะครับ จะอัด2 take เผื่อ ท่อนไหนผิดพลาดอีก take หนึ่งก็ยังสามารถ ที่จะใช้แทนกันได้นะครับ อ้ออันนี้ลืม อธิบายให้ คุณผู้ชมที่อยู่ตอนนี้ฟังว่ามันคืออะไร อันนี้คือไมค์ส่วนอันนี้คือ Pop Shield นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับที่กรองเสียง นะครับ ตัวนี้ครับ มันจะสามารถ กรองเขาเรียกว่า กันน้ำลายหรือกันลมกันเสียงพรึบนะครับ เวลาถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะไม่สามารถ มันเสียงมันก็อัดได้แหละครับ ถ้าไม่มีตัวนี้แต่เสียงมันจะไม่ดีมันจะมีความแบบ peak มีความ peak เสียงครับ ก็เลยต้องมีตัวนี้เข้ามา โอเค ต่อไปเราจะอัดอีกงานนะครับ เดี๋ยวเราขอหยุดคลิปนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไลฟ์ใหม่ในอีกคลิปหนึ่งเพื่อจะเป็นงานนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ เป็นงานจากคุณเบียร์ Unknown Present นะครับ กระทรวงคมนาคม นะฮะ โอ้โห อันนี้งานราชการเลยครับ กระทรวงคมนาคมสนสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรนะครับ เดี๋ยวติดตาม บางส่วนนะครับ ติดตามบางส่วน โอเค ได้ครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวดูวิดีโอไลฟ์อีกคลิปนะครับ